ความรักไม่ใช่เรื่องของการครอบครอง แต่คือการเข้าใจว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู สัปดาห์นี้ความรักของคุณ เปี่ยมไปด้วยพลังของการเติบโต การมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และความสุขจากการเข้าใจที่สุกงอม ไพ่ทั้งสามใบของคุณพูดถึงการเดินทางทางใจ ที่มาถึงจุดเปลี่ยนที่ดีมาก เป็นช่วงเวลาที่หัวใจคุณ พร้อมจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อย่างมั่นใจ ไพ่ใบแรก The World คือพลังของความสมบูรณ์และการเปลี่ยนผ่าน คุณอาจเพิ่งผ่านช่วงเวลาหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ยาวนาน หรือได้เรียนรู้บางสิ่งที่ทำให้คุณเข้าใจหัวใจของตัวเองมากขึ้น คนโสดอาจถึงจุดที่พร้อมเปิดใจอีกครั้ง หลังจากพักใจมานาน ส่วนคนมีคู่ ไพ่ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มลงตัว เข้าใจกันมากขึ้น หรือบางคู่ถึงขั้นวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การย้ายที่อยู่ หรือแม้แต่การเริ่มต้นชีวิตคู่ ไพ่ใบที่สอง หกไม้เท้า บ่งบอกถึงชัยชนะในความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่คุณและอีกฝ่ายร่วมผ่านมาด้วยกัน ความเข้าใจ ความอดทน และการสื่อสารที่ดีเริ่มผลิดอกออกผล ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงคนโสดที่มีเสน่ห์มากในช่วงนี้ มีโอกาสสูงที่จะมีคนเข้ามาชื่นชม หรือสนใจในสิ่งที่คุณเป็น เป็นช่วงเวลาที่คุณดูโดดเด่นและมั่นใจอย่างธรรมชาติ และไพ่ใบสุดท้าย แปด เหรียญ สื่อถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความรักของคุณกำลังเติบโตจากความตั้งใจจริง คุณและอีกฝ่ายอาจกำลังพยายามปรับตัว เรียนรู้กัน และสร้างรากฐานที่มั่นคงในระยะยาว ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีโอกาสพัฒนาอย่างช้าๆ แต่มั่นคงแน่นอน คนโสดอาจเริ่มรู้สึกว่า ความรักไม่ได้เกิดจากโชคชะตาอย่างเดียว แต่เกิดจากการลงมือเปิดใจ และให้โอกาสตัวเองด้วย สำหรับชาวธนู ความรักในสัปดาห์นี้คือความสุขจากการเติบโต คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าความรักที่มั่นคงไม่ได้มาจากความตื่นเต้น แต่จากการอยู่ข้างๆกันอย่างเข้าใจ แม้หนทางจะยาว แต่คุณก็เดินไปด้วยความมั่นใจ ไพ่กำลังบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้กำลังมาถูกทาง ขอเพียงแค่คุณไม่หยุดพัฒนา ทุกอย่างจะยิ่งสวยงามขึ้นเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวธนู สว่างไสว เปี่ยมด้วยพลัง และมีความสุขกับรักที่ค่อยๆเติบโตในแบบของคุณครับ